ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
เลยนะวีอยู่ไหม วีอยู่แต่ว่าออกไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> นางบอกไปถ่าย เอช แอนด์ เอ็ม รอรอรอดูนะคะว่าพี่วีจะมาลุคไหนนะคะ วีก็บอกอยู่ว่าเหมือนนอนโรงพยาบาลนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงใช่ปะ เห็นนางบ่นอยู่ว่า เมื่อวานไปซักผ้าแล้วต้องเดินขึ้นไปชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าขึ้นไปข้างบนมันไม่มีลิฟต์ไง เดินขึ้นแล้วนางบอกว่าเหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง เหมือนจะล้ม คนแบบนอนโรงพยาบาลแปดเก้าวันอะเนาะ ก็เข้าใจได้ไม่ได้ใช้ขา เพราะว่าเป็นนางเงือก แล้วจี้พยาบาลวีเป็นพิเศษหรือเปล่า มีแต่ว่าทักไปกวน ทักไปกวนโอยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ แชทคือแบบปั่นมากเอาจริง คือวีอะเหมือนส่งมารายงานตลอดใช่ป่ะว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะชอบถามว่าเนี่ยตอนนี้คอแบบเป็นอย่างงี้นู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายมาให้ดูแบบถ่ายคอจริงๆอะไรเงี้ยแล้วคือชัดแบบ เอช ดี มาก แล้วแบบ หนูก็แบบโอเคใช่ไหมไปผ่าทิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรูปล่าสุดที่วีส่งมาให้หนูดูอะมันเหมือนแบบทุกคนมันเหมือนลูกอมหมังฝรั่งสมัยก่อนอะ เป็นแบบ เป็นวงกลมแล้วก็ลายๆแบบสีแดงอะเป็นแบบนั้นเลยอะหนูก็แบบ เธอทำให้การกินหมากฝรั่งของฉันเปลี่ยนไป ใช่ถ่ายในปากที่แปลว่าแบบ you know แบบหลายรูปอะแบบ ถ่ายเข้าไปเลย แต่ว่าไม่คือ หนูก็บอกว่าแบบไปผ่าไหม แต่ประเด็นคือมันอาจจะต้องใช้แบบระยะเวลาใช่ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยในการรื้อฟื้น คือหนูเคยเป็นแต่ว่าไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้ที่หนูแบบแบกกระเป๋าแบ็คแพ็คไปไปเองอะ อันนั้นอะคือหนูเป็นทอนซิลอักเสบเหมือนกัน ทูช็อตอยากได้ลายเซ็นพี่จี ใช่เห็นเขาประกาศมาเหมือนกัน หนูก็แบบว่าเฮ้ยรอบนี้แบบ Exclusive เวอร์นะพวกเธอ อาจจะต้องแบบไปจับจองกันเพิ่ม เพราะว่าทุกคนไปคำนวณเปอร์เซ็นต์ดูมันแบบ มันมีสิทธิ์ที่จะได้มากๆเลยนะ ถ้าแบบว่าซื้อแบบสมมติว่าหนูมีกี่รอบนะแปดรอบปะซื้อแบบรอบละสองอันอย่างเงี้ย คือหนูว่าได้แน่นอนเลยอะ จริง อันนี้ไม่โม้นะ ไม่จริงโจ้ คือหนูคำนวณมาแล้วมันได้ มันมันใช่ อืม มันต้องแบบรอบละสองอันไปเลย เพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าแบบมันมัน so memory นะทุกคน จะไม่มีมาส่งมาเซ็นให้แล้วนะ <laughs> จะไม่มีแบบเขียนกงเขียนการ์ดให้แล้วนะ เออ ก็เก็บไว้นั่นแหละ ไม่อยากเก็บก็เก็บ จะให้เก็บ อยากถ่ายกับชุดโดนฮอครับ คนเราอ่ะ คนเราอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมี digital full long sheet ให้มันมากมายนะ ฝากสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่มาสมัครรุ่นต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าแบบเราแบบ เราคิดมาเลยว่าการที่เราจะสมมติว่านี่รุ่นเท่าไหร่ละ มีรุ่นสี่เนาะ รุ่นห้า การที่แบบเราอยากจะมาสมัครเนี่ย เราคิดเลยว่าเฮ้ย เราอยากที่จะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะให้แฟนคลับมองเราในแบบไหน เราเลือกเลย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามานะ ย้ำว่าก้าวแรก ไม่งั้นคุณจะมีพี่จีจี้นะคะ รุ่นสอง บี เอ็น เค เป็นบทเรียนนะคะ เป็น digital foot long sheet นะคะ มาราธอนมากเลยตำนาน ทุกวันนี้พยายามแบบกลบเกลื่อนอยู่นะ แต่ไม่ได้ไง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็แบบว่าเป็นแบบ เป็นเอกลักษณ์ ลายเส้นค่อนข้างชัด ถ้าใครอยากลอกเลียนแบบก็นิดนึง มันก็ยากนิดนึงอะหนู เพราะฉะนั้นจะมาเป็นจีจี้ บี เอ็น เค เหมือนกันไม่ได้ รุ่นห้านี่ยังเจอพี่จี้อยู่ไหม เขาจะรับตอนไหนก่อน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถึงไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะกลับมารับน้องให้อะไรอย่างงี้ <laughs> อุ๊ย พูดเล่นนะ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปโดนล้อยันลูกบวช ทุกวันนี้มีรุ่นสี่แล้วหนูยังโดนอยู่เลย ก็นั่นแหละก็อ่ะเราก็รับได้เนาะแบบว่ามีเป็นเราเป็นไอดอลไง เราเลือกอะไรที่จะเป็นไอดอล ซึ่งเราก็ได้ทำตามหน้าที่อย่างครบถ้วนแล้ว <laughs> ที่อยากทำให้ทุกคนมีความสุข ถ้าทุกคนมีความสุขก็โอเค ชีวิตนี้ก็ complete จบ ใช่ ไลฟ์อยู่เด้อจริงน้องงีมา น้องงีไปถ่ายมา เออ เดินแรงมาก เดินแรงมาก ฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่ ช่วงนี้ลมประจอย ช่วงนี้เขาหน้าเป็นตูด นี่ดูนินทา นินทา จริง แล้วมันแบบตูดลิงอะไรเงี้ย หรือแบบเวลาพูดใช่ปะพี่ อะไร เนี่ย พี่เชอฟ้องมาจีชอบแกล้งวี ไม่คือมันชอบแบบ <laughs> ชอบทำหน้าไม่สบอารมณ์เงี้ยก็เลยไปแกล้ง แบบอะไร ทำหน้าทำตาหงุดหงิดแหละแต่เช้า หนูลูกตื่นมาก็เราก็ต้องสดใสไหม ทุกคนนี่คำคมเลยนะพระอาทิตย์ขึ้นวีก็ขึ้นเหมือนกัน อันนี้คือคำคมที่แบบแฟกเลยอะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย เอ๊ะ ตัวอะไร ตบหัวให้ด้วย ตบหัวให้ด้วยเสยค่ะด้วยตีหัวให้ด้วยมวยปั้มมวยปั้มเดี๋ยวรอหันหน้ามาก่อน อยู่ข้างเธอไม่ไปในวันที่ฉันได้สุดหัวใจหันมา ก็ยินดีอ่ะตายไปแล้วน็อกไปแล้วน็อกเอาอื้อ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 เอามันน็อกไปแล้วตายแล้วอะจบเลิกไขลานก่อนทานหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาจริงนานเหมือนกันนะคือใจคอจะรับท่านกันแล้วเหรอเน็ตค้างใช่ไหมใช่ไหมคือมันรู้ไหมเนี่ยเอามันติดอยู่ในกล้องฮะวีทำอะไรอ่ะเองมันติดเข้าไปในกล้องแล้วนะท่านอ่ะ
กว่าจะบอกเนาะ
เขาบอกว่าวีงอนเหรอช่วงนี้เป็นไรคะพระอาทิตย์ลงแล้วยังไม่ลงเหรอวีอะ
อาทิตย์ลงแล้ว
เขาไม่เข้าใจว่ะวีมันบอกว่าเพิ่งมาบอกเนาะอ่ะแล้วจะให้บอกตอนไหนอะไม่น่าเชื่อนะวีนั่งตรงนี้มาสี่สิบนาทีแล้วก็จะไลฟ์จนกว่าวีจะลุกอะวีไม่ต้องลุกเพิ่งหายป่วยนอนเยอะๆคือจริงๆอะไม่ได้นั่งแล้วเป็นลมไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีคนพาไปหาหมอวีสควอตอยู่เหรอโอ้แกก็ฟิตเกินเดี๋ยวพรุ่งนี้ล่องมีล่องสิบแปดเลยดิอ้าววีลุกแล้วจบไปละไปแล้วนะทุกคนเราจะต้องแยกย้ายกันเติบโตแล้วแหละขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะหวังว่าจะมีความสุขกันนะแล้วก็เเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันไว้มันใกล้กว่านี้แล้วหนูค่อยมาพูดแล้วกันนะเอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนแฮปปี้ที่สุดแบบอืมในทุกๆอย่างที่หนูเลือกแล้วกัน <laughs> หมายถึงแบบว่า เออ ไม่อยากให้แบบว่า นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไว้มาบอกใหม่แล้วกันนะ บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.